อาจารย์วัลลภจะทิ้งท้ายอะไรหน่อยไหมฮะ
ก็จะเสริมพระคุณเจ้าตรงที่ ประสบการณ์ในคลินิกนะฮะ ร้อยทั้งร้อยคือกายกับใจไม่ได้อยู่ด้วยกัน ที่ผมก็จะสอนให้อยู่กับปัจจุบันขณะนี้เดี๋ยวนี้ที่ตรงนี้ ถ้าใครทำได้ก็คือปราศจากความทุกข์การปรุงแต่ง และมายา ท่านเชื่อไหมครับ30 กว่าปี40 ปีที่ผมทำในคลินิก ไม่มีคนไข้คนไหนทำได้เลย แค่ครึ่งชั่วโมงเช้า ผมสอนหลักง่ายๆนะคิดในสิ่งที่มองมองในสิ่งที่เห็น นะคือลืมตาขึ้นปั๊บตามองนี่ก็รู้ว่าเป็นเพดานมองไมโครโฟนเป็นไมโครโฟน มองย่ามเป็นย่ามมองกระเป๋าเป็นกระเป๋า แค่นี้ครับ ขอครึ่งชั่วโมงเพราะเราต้องทำกิจวัตรประจำวันในชีวิตประจำวัน ไม่มีใครทำได้เผลอปั๊บไปเลยที่ท่านผู้เจ้าบอกว่า อยู่ใจจริงๆการอยู่บ้านเนี่ยคือจิตกับใจต้องอยู่ด้วยกัน แต่ทุกวันนี้คนเราป่วย ทั้งกายใจสังคมจิตวิญญาณคือ จิตอยู่ที่ห้องน้ำใจไปอยู่ที่ทำงาน จิตอยู่ที่ห้องน้ำใจไปอยู่ที่รถ กายอยู่ที่ห้องน้ำแต่ใจไปแยกไปอยู่ที่กับคนนู้นคนนี้คิดอะไรร้อยแปดพันเก้า คำว่าโรคประสาทความหมายจริงแปลว่า ง่ายๆคือวิตกกังวล วิตกความหมาย ง่ายๆก็คือความคิดชอบกระโดดจากปัจจุบันไปสู่อนาคตโดยเฉพาะในเรื่องร้ายๆทุกสิ่งเป็นไปได้เมื่อเราคิด ผมได้แต่ง คติจิตวิทยาบทหนึ่งเมื่อคิดทุกสิ่งเป็นไปได้ทุกเรื่อง ไม่คิดไม่มีอะไรสักอย่างเป็นเรื่อง แต่การบอกไม่คิดอย่างเลิกคิดเลิกคิดนั้น มันพูดง่ายแต่ทำยาก เพราะจิตใต้สำนึกผมจึงให้คนไข้แบบนี้ ตามองสิ่งที่เห็นตามองสิ่งที่กระพริบตาก็รู้สึกตัวตารู้สึกตัว ใครทำได้15 นาที20 นาที ไอ้โรคภัยไข้เจ็บทางกายใจสังคมหมายถึงจิตวิญญาณที่ถูกคุกคาม มันดีขึ้นได้หมดแล้วหายได้หมด ทุกวันนี้ไม่มีใครทำได้แม้แต่10 นาทีผมก็ไม่เข้าใจว่าทำอย่างเป็นเพราะอะไร เมื่อครึ่งชั่วโมงเช้าตื่นขึ้นมา จิตหรือกายกับใจแยกจากกันโดยเฉพาะฝรั่งเราใช้ตรงนี้ที่ผมกำลังพูดถึงเรื่องสุขภาพกายใจสังคมเนี่ย เมื่อกายกับใจแยกจากกัน เราจะมีพลังชีวิตเป็นหนึ่งไม่ได้นั่นคืออย่างที่พระพุทธเจ้าได้พูดถึง ไปไหนก็มีความทุกข์นะเพราะมัน isolate ฝรั่งใช้คำว่า isolation จิตต้องเป็นหนึ่งเดียวกันกายจิตต้องอยู่กับกายกายเป็นใจนี่ถ้าผมได้คิดเทคนิคขึ้นมาว่าจิตผูกกายนะอยู่ทั่วทุกส่วนณตอนที่พระคุณเจ้าได้พูดถึงทำให้ผมได้คิดข้อนี้ ว่าคนไข้ที่ไปฝึกสมาธิอะไรบางอย่างเสียหายตรงนี้อย่างที่บอกสงบลงไปนิ่งอยู่ที่ความเงียบหมดเลย แล้วพอเจออะไรกระทบอารมณ์เนี่ย เมื่อกี้ได้พูดถึงตรงแตะตรงนี้คืออารมณ์แตะตรงนี้คือความรู้สึกแข็งแกร่งนิ่งนะนิ่ง ท่านลองสังเกตอย่าเพิ่งไปขยับเร็วไปนะฮะขยับท้องจะรู้สึกได้เลยว่าท้องมันใหญ่ไปมันอึดอัดไปนะท้องอะไรมากไปจะอึดอัดนะอะไรน้อยไปก็มันก็โหวงเวง หรือว่าต้องไปเติมเต็มในสิกขาที่พระเจ้าได้พูดตรงนี้ก็ส่งไม้ขาตอนนั้นพวกขาก่อนแล้วก็ไปเติมเต็มสิกขานิยามเราฟังนะ พอแตะตรงนี้รู้สึกได้เลย ใจสั่นหรือเปล่าหิวหรือเปล่า มันหายใจเต็มแน่นหรือเปล่า และตรงนี้คือสิ่งสำคัญคือจิตไร้สำนึก ถ้าเราลูบมันออกแตะมันออกรู้สึกรู้ตัว ไอ้สิ่งค้างๆสิ่งที่เป็นอดีตสิ่งที่ยังไม่เกิดอนาคตมันก็จะหายไป มันอยู่กับปัจจุบันสดๆขณะนี้เดียวนี้ เพราะคนโรคประสาทคือเขาชอนคนที่ผมชอบเปรียบเทียบคือชอบคิดแต่อนาคตในแง่ร้าย คนโรคจิตคือชอบหมกมุ่นเหตุการณ์เลวร้ายในอดีต5 ปี 10 ปีที่ผ่านไปท่านมีกับไปโรงพยาบาลโรคจิตนะฮะ พอผมไปโรงพยาบาลโรคจิตของไทย คนไข้จะวิ่งมาหาผมพี่ทองดีลืมผมเหรอพี่สมบัติตึงอ้อยเหรอผมบอกผมชื่อวัลลภเขาไม่เห็น เขาผิดหวังในสมบัติเมื่อ5 ปีแล้วผิดหวังในทองดี10 ปีแล้วเขายังย้ำคิดอยู่ตรงนั้น เขามองอะไรไม่เห็นในปัจจุบันขณะนี้ เพราะนั้นผมจะได้เปรียบเทียบว่าคนสุขภาพจิตดีนั้นคืออยู่กับปัจจุบันขณะนี้เดี๋ยวนี้ที่ตรงนี้กายกับใจเป็นหนึ่งเดียวกันสดๆแต่การมองอาจจะยังอยู่กับสัมผัสสิ่งแวดล้อมแต่พลังชีวิตที่สำคัญคืออยู่กับตัวเอง นะอยู่ตัวเองลอยไปลอยมากายกับใจเป็นหนึ่งนี่คือสิ่งสำคัญสุดยอด ที่ถ้าผมมีเวลามากกว่านั้นโดยเฉพาะถ้าผมมีโอกาสพูดถึงเรื่องของวิทยาศาสตร์ทางแพทย์นะหรือวิทยาศาสตร์ทางเรื่องของอินทรีย์เรื่องของ wisdom of the body อัจฉริยะของร่างกาย นะการแตะเหล่านี้โอ้โหสำคัญมากเลือดลมไหลเวียนดีเข้มแข็งแข็งแรงดีนะครับก็อยากจะเสริมพระคุณเจ้าแค่นี้ว่า ชีวิตสำคัญ เริ่มต้นคนที่อยู่ปัจจุบันสดๆขณะนี้แล้วจะคิดอนาคตนึกอดีตก็ไม่เป็นไร แต่คนที่พื้นฐานอยู่ในอนาคตจะเป็นโรควิตกกังวลจริตและโรคกลัวทุกอย่าง กลัวแล้วไม่รู้กลัวอะไรคือกลัวใจตัวเองที่พระเจ้าได้พูดถึง แต่คนที่ยึดติดแต่อดีตนะฮะยังไม่ยอมให้อภัยหรือว่าไม่อยากให้มันแล้วก็แล้วกันไป นะแต่มันพูดง่ายแต่ทำตรงนี้มันก็จะแล้วก็แล้วกันไปมันจะรู้สึกสดๆอยู่กับขณะนี้เดี๋ยวนี้ที่ตรงนี้ร่างกายสดๆเส้นประสาทสดๆรู้สึกตัวสดๆนี่คือสิ่งที่สุดยอดของเทคนิคของหลวงพ่อเทียนขอบคุณนะครับ
ปรบมือได้ครับ เมื่อใดเรา
ซาบซึ้งในพระคุณของพระคุณเจ้า
หมดความรู้สึกตัวเมื่อนั้นเราก็หมดชีวิต
หลวงพ่อเทียนจิตตสุโภนะฮะ
หรือบางที
ผมมีโอกาสได้สัมผัส
เมื่อใดที่เรามีความรู้สึกตัวน้อยเกินไป
กับท่านแค่เพียง2 ครั้ง
ซึ่ง
หรือว่าท่านมีสามารถรู้สึกได้ว่ามีเมตตาธรรมสูงมาก
ทำให้จิตใจเราไม่ปกติ จะต้องพึ่งอาจารย์วัลลภท่านจำได้
และมี ความพระพุทธธรรมนะฮะมี
เพราะฉะนั้นชีวิตที่ปกติก็คือชีวิตที่เคลื่อนไหวและรู้สึกตัวซึ่ง
เป็นผู้รู้นะฮะ มีสติรู้สึกรู้ตัวอย่าง หาจับยากมากเลยนะครับ
ทุกคน
ในชีวิต
มีอยู่แล้วเป็น
ที่ผมทำงานอยู่ใน
ประจำชีวิต
จิตเวชหรือ
แต่ว่า
ในวงการสุขภาพจิตมาร่วม 40 ปี
เรามีอยู่ตามสัญชาตญาณ
ผมเห็นได้วิเคราะห์ของ
สติเรามีอยู่แต่มีตามสัญชาตญาณ
การขยับขับเคลื่อนของหลวงพ่อเทียน นะฮะ
มันไม่มีมากพอที่จะ
ว่าช่วยฟื้นฟู หรือว่าอาการของโรคกายใจสังคมรวมทั้งจิตวิญญาณได้อย่างดีเลิศ
ป้องกันหรือแก้ไข ปัญหาที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันของเรา
นะครับ ที่ยังไม่น่าเชื่อที่ฝรั่งกว่าจะคิดค้นมา
เพราะฉะนั้น เราจึงต้องมาฝึกฝน
ว่าต้องมาแตะหน้าอกแตะท้องเพื่อละลายสิ่งค้างๆ
สร้างพลัง ให้มันมีมากขึ้นให้มีสติมากขึ้นกว่าที่เรามี
นะที่เรียกว่าฝังใจในอดีต และแม้แต่ทฤษฎีล่าสุดของ
ตามสัญชาตญาณ
ใหม่ของโลกที่ว่า healing trauma ที่ผมพยายามแปลว่า
เพราะว่าสตินี้ ถ้าเราลด
วิธีการฟื้นฟูขวัญและ
ถูกทำให้ลดลงไปหรือว่าสิ่งแวดล้อม
เสริมสร้าง พลังชีวิตใหม่
ไม่ว่าสิ่งแวดล้อมหรือว่าเหตุปัจจัยอะไรก็ตามที่ทำให้เรามีลดลงไป
ขวัญแปลว่า มันเกี่ยวกับเส้นประสาทร่างกาย จิตเรามีสี่จิตคือจิตไร้สำนึกก็คือตรงเส้นประสาทร่างกาย
เราก็ไม่ปกติ นะ
จิตใต้สำนึกสิ่งที่ตามองเห็นได้ยินได้กลิ่นได้รส
จะต้อง พึ่งจิตแพทย์พึ่งนักจิตวิทยา
นะได้ สัมผัสนะครับ
จะต้องใช้ยา
และจิตกึ่งสำนึกคือ
เพราะฉะนั้น
จิตที่อยู่กับระหว่างจิตใต้สำนึกจิตสำนึก
การที่เรามาเจริญสติทำให้สติมากขึ้นมันหายจาก
นะคือเช่น ตัวอย่างคือความฝันนะหรือกำลังเบลอลอย
ปัญหาทางจิตวิทยาและที่อาจารย์วัลลภได้บรรยายหลวงพ่อได้สอน
หรือจินตนาการ และจิตสำนึกสิ่งที่เรากำลังรู้ตัวกำลังพูดอยู่นะครับ
แต่ทีนี้ถ้าเราจะให้
เพราะฉะนั้นในการรักษา ปัญหาด้านสุขภาพจิตหรือกายใจสังคมนั้น
มากไปกว่านั้นก็คือเราต้องสร้างความ
ส่วนใหญ่เราจะแค่อยู่ในจิตสำนึกบอกอย่าคิดมากเลย
ร่วม เพราะฉะนั้น
ตรงเหอะ
ในบ้านเราก็โชคดีที่เรามีหลายแนวทางนะ
นะปล่อยวางเหอะ อันนั้น ผมประสบการณ์ผม
แต่ว่าบางครั้งเราอาจจะดูว่ามันขัดแย้งกัน
มาหลายสิบกว่าปีไม่ค่อยได้ผล ผมจึงลงแก้ไปถึง
แต่อาตมาอยากจะ
ลงไปในจิตใต้สำนึก
พูดสองประเด็นนี้เพราะว่าที่นี่เหมือนกับว่าเป็นที่สำคัญของ
นะฮะไปสะกดจิตลงจิตใต้สำนึกไปจินตนาการจิตใต้สำนึก ไปลบล้างภาพ เก่าที่ไม่ดีออกนะเราซึมภาพใหม่เข้ามานะครับ
การจัดงานใน
ทำมาหลายปีทั้งมาเจอมาพบ
กลุ่ม สายงานหรือกลุ่มที่สนใจธรรมะ
เทคนิคใหม่ล่าสุดของฝรั่งมาเรื่อง
คือของหลวงพ่อพุทธทาสกับหลวงพ่อเทียน
ของ รู้สึกตัวหรือ sensation
ซึ่ง
คือจิตเราจะมี
อาตมาก็เคยคิดว่า
คำว่า ในสติจะมีคำว่ารู้สึก
สอง คำสอนของท่านทั้งสองนี้น่า
รู้สึกถ้าฝรั่งเรียกว่า feeling
จะเข้ากันได้ไม่มีอะไรจะขัดแย้งกัน
คือ จับอารมณ์ตัวเองเป็น รู้ตัวคือ
แต่บางครั้งก็คน
awareness คือรู้สึกว่าตัวเองต้องการอะไร
ก็พยายามหรือว่าบางทีก็พูดทำให้ขัดแย้งหรือว่าขัดแย้งกัน
นะครับ แต่ลึกที่สุดคือรู้สึกตัวคือ sensation
ทีนี้ประเด็นของมันก็คือตรงนี้เรามาก่อนที่จะทำปฏิบัติก็อยากชี้ประเด็นตรงนี้ก่อน
ว่าเซลล์ทุกเซลล์มันกำลังรู้สึกอย่างไร กำลังเจ็บไข้ได้ป่วยยังไง นะครับ เพราะฉะนั้น เทคนิคหรือการขยับขับเคลื่อนของหลวงพ่อเทียนนั้น
ก็คือ การเคลื่อนไหวนี้
เป็นความรู้สึกตัวอย่าง
บางคน
ลึกซึ้งมากเลย
หรือหลายๆท่านที่ไม่เคย
และความลึกซึ้งคือท่านสามารถสัมผัสได้ในนิ้ว
อาจจะ เคยอ่านแต่ว่าเคยอ่านแบบ
การเคลื่อนไหวตรงที่หน้าขา
ไม่ได้อ่าน
ซึ่งถ้าตามหลัก
สติปัฏฐานสี่
ของ
ให้ลึกซึ้งหรือกายคตาสติ
จิตวิทยานะฮะ บอกว่าจิตอยู่ตรงหน้าขาเนี่ยสิ่งที่ค้างๆ
หรือมรรคมีองค์แปดหรือว่าสัมมาสติ
เพราะฉะนั้นคนที่อะไรค้างอยู่มันจะสั่นขาอะไรเงี้ยแล้วเขย่าขาหรือต้องไขว่ห้างเงี้ยต่อละอันนี้ยิ่งเก็บกด
ถ้าอ่านแล้วเราจะเห็นว่า คำสอนที่ ให้เจริญสตินี้ก็จะ
เพราะฉะนั้นเอาจิตเนี่ยลงฝ่ามือมาปิด
ต้องมาลงที่สติ
แล้วรวบรวมสิ่งที่ค้างๆเปิดออกซะ
ถ้าเราสติปัฏฐานสี่แล้วก็จะไม่ขัดข้อง
คล้ายๆว่ากับให้อดีตมันแล้วก็แล้วไปโดยไม่ต้องใช้จิตสำนึกคือคิดเลยฮะ
แต่มีข้อแม้สำคัญบางทีสติปัฏฐานสี่บางส่วนนี่อาจจะมากเกินไป
วันทำนะฮะแล้วก็ยกแขนสูงขึ้นนะฮะ
แล้วก็บางทีก็
ให้ทุกอย่างนั้นมัน
อาจ
คล้ายๆรู้สึกนะว่ามันมีพลัง
มีคนอธิบาย
แล้วก็ค่อยๆหายไปแล้วก็
เพิ่มเติมจนกระทั่งมันออกไป
มารู้สึกตัวอยู่ที่ท้องนะ
อาจจะออกไปนอกลู่
ซึ่งเป็นศูนย์รวมของ
นอกแนวนอกกรอบของสติปัฏฐาน
สุขภาพชีวิตเลยฮะ โรคภัยไข้เจ็บส่วนใหญ่อยู่ที่ลำไส้ใหญ่
ซึ่ง เคยได้ยินว่า
จนทั้งฝรั่งใช้คำว่า death begin in colon นะครับ
มหาสติปัฏฐานสี่ส่วนใหญ่นั้นจะถ้าอธิบายมากนั้นก็เป็นการเติมแต่งในชั้นหลัง
อย่างรู้สึกตัวถ้าพูดกันถ้ารู้สึกตัวรักตัวเองเป็นนะฮะ ตื่นเช้ามาต้องแตะท้องแตะอกนะฮะ
อันนี้ก็
แตะท้อง
ต้องรับฟังไว้
แล้วรู้สึกตัวได้เลยว่าท้องนั้นตอนนี้พุงโรมันก็เป็นโรคภัยไข้เจ็บแล้วนะฮะ
แต่ทีนี้ถ้า เราดูในพระสูตรเนี่ย นะ
กำลังพุงโลกำลัง
อาตมาก็อยากจะชี้ให้ชมดู
มีปัญหาอะไรเงี้ยนะฮะ
ผู้สนใจลึกซึ้ง
แล้วก็ยังไม่พอขยับมือสองข้างแตะท้องอีก
สักประเด็นหนึ่งนะ
หนักแน่นเลย เอาถ้าเรารู้สึกดีที่ท้องแปลว่าสุขภาพเราดีแล้วขยับขับเคลื่อนจากท้องขึ้นมาหน้าอกเนี่ย
มีข้อความที่น่าสนใจในยะที่
รูปตรงนี้ละลายสิ่งค้างๆนะฮะที่
พระไตรปิฎกฉบับภาษาไทย
ฝังลึกอยู่ในจิตไร้สำนึก
แบ่งภาษาไทยยะที่
ขึ้นมาตรงจิตใต้สำนึก
14พระสุตตันตปิฎกมัชฌิมนิกาย
นะแล้วก็ ค่อยๆออกไปเนี่ยเป็นจิตสำนึก
ดูปรากฏปริ
แล้วก็ออกจากชีวิตเราไปแล้วพร้อมกับเปิดมาใหม่ปิดมาใหม่ดับปิดเกิดดับเกิดดับผมว่าสุดยอดถ้าเราสามารถ
ปันนา พระพุทธเจ้ากล่าวถึงการเจริญกายคตา
ศึกษา
นะ
นะฮะ สิ่งที่หลวงพ่อเทียนคิดมาแบบง่ายๆซื่อๆเนี่ย
ท่านบอกว่ากายคตาสตินี้
แต่มันลึกซึ้งยิ่งกว่าอะไร ฝรั่งกว่าจะวิจัยมานี้เป็นสิบสิบปีกว่าค้นพบมายังเป็นแค่แยกส่วนนะฮะแค่อกกับท้อง
อาตมามองมีแง่มุมหนึ่งก็คือการ พิจารณากายหรือกาย
นะบางคนก็คิดแค่ตรงสันมือบางคนก็แค่ที่นิ้วนะฮะ
กายานุปัสสนานั่นเอง
หลายๆอย่างแต่หลวงพ่อเทียนนี่คือสมบูรณ์แบบออกมาเนี่ยทุกส่วน
อานิสงส์
และที่สี่ที่ผม
ของมันมีมากแต่บางข้ออาจจะ
ชอบ หลักการการขยับข้องเคลื่อนของหลวงพ่อเทียนเนี่ยคือไม่หลับตา
ดู
นะฮะเพราะผมพบคนไข้ที่ในคลินิก
เหลือเชื่อไป
40 ปีแล้ว
อย่างเช่นที่สวิชาพระรูปพระ
ที่นั่งฝึกจิตจนสงบเนี่ยหลับตาให้สงบสงบเนี่ยพอลืมตาปุ๊บ
ยื่นมือเป็นรูปพระอาทิตย์พระจันทร์ได้บางทีก็เกินความ
นะ แกเป็นประสาทหลอนเลย
แต่เราไม่ต้องแต่ว่าเราก็สนใจประเด็น
คิดว่าตัวเป็นพระเจ้าไปแล้วหลงผิดไปเลยนะ
บางทีมัน
เพราะฉะนั้นการมีสติจะต้องรู้สึกรู้ตัวกันอยู่กับปัจจุบันสดๆขณะนี้
ไม่จำเป็นต้องเอามาขบคิด แต่
คือคิดในสิ่งที่มองสิ่งที่เห็นอยู่กับธรรมชาติว่าทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงเหมือนกับพระอาทิตย์ตกนะฮะ
ที่น่าสนใจก็คือ ท่านกล่าวถึงการ
เดี๋ยวก็เป็นสีส้มแล้วก็จาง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 นั่นคือสิ่งที่เป็นความจริงมันเห็นด้วยธรรมชาติ
เคลื่อนไหวของกาย อาตมาจะอ่านสั้นๆให้ฟัง
ปัจจุบันขณะนี้ นะอันนี้คือสัมผัสสิ่งแวดล้อม คืออยู่ปัจจุบันในการ จิตใต้สำนึกมองเห็น
ในข้อที่
แต่อันนี้คืออยู่ปัจจุบันสดๆคือรู้สึกตัวนะ
ในวรรค
รู้สึกตัวเองกับมันขณะนี้
วงเล็บนะวรรคที่ 2
ท้องเป็นยังไงแขนเป็นยังไงเคลื่อนไหวเป็นยังไงคือรู้สึกตัวสดๆขณะนี้อันนี้ยิ่งหนักแน่นขึ้นอีกนะฮะอันนี้คือ
195 ท่าน ตรัสไว้ว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย
เรียกว่าอยู่ปัจจุบันขณะนี้เดี๋ยวนี้ที่นี่สดๆอันนี้
อันนี้เอาเฉพาะข้อที่ปฏิบัตินะ
โลกกายใจสังคมและจิตวิญญาณจะเป็นปกติทันทีอันนี้คือสิ่งที่ผมซาบซึ้งจากการวิเคราะห์ของการขยับท่าทีอย่างมีสติของหลวงพ่อเทียน
กายคตาสติ
นะฮะ
อันภิกษุเจริญอย่างไรทำให้มากแล้วอย่างไรอานิสงส์มากมีอานิสงส์มาก
ว่าสุดยอดเดี๋ยวไม่ต้อง ไปมัวแต่กินยาหรือกินยาทุกครั้ง กินแล้วหายหายแล้วก็เป็นอีก
ดูก่อนภิกษุทั้งหลายภิกษุในธรรมวินัยนี้อยู่ในป่าก็ดีอยู่โคนไม้ก็ดีอยู่ในเรือนว่างก็ดีนั่งนั่งกายเป็นประ
นะฮะแต่ถ้าทำท่านี้ดีๆมันจะมีสติ แล้วใช้เป็นประโยชน์ประยุกต์กับชีวิตประจำวันได้จริง คือชีวิตประจำวันไม่ใช่พอจะสงบหรืออารมณ์ดีต้องหลับตาเนี่ยท่านลืมตา
เฉพาะหน้า ทีนี้นี่เป็นข้อปฏิบัติก็คือ
เพียงแต่พอมีปัญหาจะคิดอะไรก็แค่ขยับตัวเนี่ย
295 ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย
มันรู้สึกตัวแล้ว ไอ้สิ่งที่กำลังคิดค้างเนี่ยคิดวิตกกังวลจริตอนาคต
ประการอื่นยังมีอีกภิกษุเดินอยู่ก็รู้ชัดว่ากำลังเดิน
หรือกลัวต่างๆมันหายทันทีเลย
ยืนอยู่ก็รู้ชัดว่ากำลังยืน
แค่ขยับมือเนี่ย เราก็
นั่งอยู่
ทำมือให้เป็นจังหวะก่อนรู้สึกรู้ตัวก่อน
ก็รู้ชัดว่ากำลังนั่งนอนอยู่ก็รู้ชัดว่ากำลังนอน
แล้วเมื่อมีปัญหามาแค่ขยับ มือปั๊บ
หรือเธอ
อะไรค้างนะก็จะหายไป
ทรงกายโดยอาการใดๆก็รู้ชัด
จำไว้เสมอฮะทำแล้วแต่อย่ามี5 ข้อนี้
ว่ากำลังทรงกายโดยอาการนั้น
ทำแล้วค้างใจ
เมื่อภิกษุนั้นไม่ประมาทมีความเพียรส่งตนไปในความเพียรอยู่อย่างนี้ย่อมละความ
คาใจ คับข้องใจเคืองใจแค้นใจ ถ้าทำแค่นี้ จะไม่มีคำว่า
ดำริพล่านที่อาศัยเรือนเสียได้เพราะความดำริ
สิ่งค้างๆเลยมันเป็นสติองค์รวม กายใจเป็นหนึ่งนะฮะ
พล่านนั้นได้
แล้วก็กายใจเป็นหนึ่งรวมกับสิ่งแวดล้อมที่ตามองเห็นอยู่รอบข้าง
ละความดำริพล่านนั้นได้จิตอัน
ได้ยินเสียงอยู่รอบตัว
เป็นไปภายในเท่านั้นย่อมคงที่แน่นิ่งเป็นธรรมเอก
ไม่มีอะไรกระทบกับอารมณ์เราได้นะฮะอันนี้คือสิ่งที่ยิ่งใหญ่ของน่าอัศจรรย์ของ
ตั้งมั่นดูก่อนภิกษุทั้งหลายแม้อย่างนี้ภิกษุก็ชื่อว่าเจริญกายคตา
ที่หลวงพ่อเทียน สร้างเทคนิคนี้ขึ้นมา มาช่วยแก้ปัญหา มนุษย์ที่กำลังมีปัญหาความทุกข์อยู่ในโลกของการปรุงแต่งยึดติดและ
และอีกข้อหนึ่ง ข้อ 296ดูก่อนภิกษุทั้งหลายประการอื่นยังมีอีกภิกษุย่อมเป็นผู้ทำความรู้สึกตัวในเวลาเข้าไปและออก
มายา ทั้งหมดนะครับ สังคมกำลังป่วยขาดสติ ถ้าร่วมกันมาฝึกสติมากขึ้นสังคมไทยเราจะดีขึ้นมากครับขอบคุณครับ
ในเวลาแลดูและเหลียวดู ในเวลางอแขนและเหยียดแขน
ขอบคุณครับ